อาจารย์ครับ อ๋อ ไม่ใช่คนละแบบกัน <laughs> อาจารย์ครับทำไมที่ฟาร์มเหรียญ เอ ซี ที ไว้รายการหายไปจากระบบครับ ไม่แสดงเหมือนก่อนหน้านี้อ่าตอนนี้ทีม Developer กำลังแก้ไขปัญหาระบบการ Display Smart Contract อยู่นะครับ เห็นว่าเชื่อมกับ Smart Contract ไม่ได้นะ แต่เหรียญไม่หายไปไหนแน่นอนครับ เพราะเป็น Smart Contract ครับ Smart Contract เนี่ย มันคือการทำสัญญาอัจฉริยะอยู่บนระบบบล็อกเชนไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ต่อให้เว็บไซต์หายไปจากโลกนี้เลย เราก็ยังสามารถที่จะเอาเหรียญออกมาจาก Smart Contract ได้อยู่ดีนะครับ ผ่าน Explorer Bitcoin Explorer Blockchain Explorer นั่นก็คือทุกคนเรามีเว็บเอาไว้เนี่ยเป็นหน้ากากเท่านั้น เพื่อจะกดและทำสัญญากับ Smart Contract เชื่อมต่อกับ DeFi Wallet ของเรา หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปถูกบรรจุไว้อยู่บน Network ซึ่ง Network ของ เอ ซี ที ก็คือ บี อี พี ยี่สิบ หรือ บี เอส ซี Binance Smart Chain ซึ่งจะผูกกับเว็บ บี เอส ซี scan dot com นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเว็บ Access Finance ไม่มีแล้วอยู่บนโลก เรายังสามารถที่จะไปฟาร์มเอาเหรียญที่ฟาร์มเนี่ยอยู่เนี่ยที่หายไปจากบนเว็บไซต์เนี่ยไปเอาออกได้จาก Smart Contract ได้โดยตรงเลยนะครับที่ บี เอส ซี Scan นะครับซึ่งวิธีนี้ผมคิดว่าในนี้ไม่มีใครทำเป็นแม้แต่คนเดียว แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาก็ตามแต่เราจะไปเอาเหรียญออกจากที่ บี เอส ซี Scan ได้ทันทีเหมือนที่คลิกที่เอาออกจากเว็บ Access Finance เลย เพราะมันเป็น Smart Contract สัญญามาถูกเขียนอยู่บนนั้น แล้วมันดึงมา display เอาไว้บนบนเว็บไซต์แค่นั้นเอง เพื่อให้เรากดกันอย่างสะดวกและให้ดูผลว่าตอนนี้ Smart Contract มันทำงานยังไงอยู่ มัน gen mint เหรียญมาเท่าไหร่ เราได้ block reward เท่าไหร่แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ที่เป็น DApp นะครับหรือ Decentralized Application เนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับจริงๆเราไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ทำไว้ให้เพื่อคนที่ใช้งาน Blockchain Explorer ไม่เป็นเข้าไปใช้บนเว็บไซต์เพื่อความสะดวกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นฟาร์มที่หายไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนครับ เดี๋ยวพอ dev เขาดึงข้อมูลจาก Blockchain Explorer ขึ้นมาโชว์ได้มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิม ไม่ต้องตกใจสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปเอาไว้ให้ว่าจะไปต่อ Blockchain Explorer เนี่ยยังไงเพื่อที่จะไปถอนเหรียญออกมา ก็คล้ายๆกับการ Recovery เหรียญแหละครับ ที่บางทีคุณมีเหรียญอยู่แล้วคุณทำ wallet หายไปใช่ไหมแล้วคุณไป Recovery ด้วย seed phrase สิบสอง คำที่คุณเก็บไว้หรือ สิบหก คำที่คุณเก็บไว้ private key ที่คุณเก็บไว้ คุณก็จะสามารถจะดึงเหรียญกลับมาได้จากที่ไหนก็ได้ในโลก ผมไปต่างประเทศผมก็ไปตัวเปล่าครับจำรหัสในหัว แล้วก็ไปซื้อเครื่องโทรศัพท์ใหม่หรือว่าคอมพิวเตอร์ใหม่ Recover เหรียญตลอดเวลา แล้วค่อยใช้นะครับ ประมาณอย่างนี้ ก็เลยจะบอกว่าเวลาตัวเลขที่มันหายไปเนี่ย ถ้ามันเป็น Smart Contract จริง ๆ นะ ถ้ามันเป็น Smart Contract จริง ๆ เราจะต้องไปต่อกับ Blockchain Explorer ที่ Network ของตัวเองได้จริง ๆ ถ้าไม่ได้แปลว่านั่นไม่ใช่ Smart Contract จริง ๆ เป็นแค่การทำหน้าเว็บขึ้นมาหลอกเอาไว้ เพื่อที่จะให้เกิดการรันตัวเลขอยู่บนเว็บ ไม่มีตัวเลขเกิดบนบล็อกเชนจริง อันนี้เข้าใจใช่ไหมแต่เวลาพวกคุณฟาร์มเหรียญ เอ ซี ที คุณเห็นไหมพอคุณกด unstake หรือกดอะไรก็ตามแต่มันจะไปขึ้น hash หรือ ที เอ็กซ์ ไอ ดี ที่ บี เอส ซี Scan ตลอด ใช่ไหมเวลาคุณกดฟาร์มมันก็ขึ้นว่าคุณฟาร์มอยู่ เวลาคุณกด unstake แล้วเหรียญที่ถูกโอนไปให้ deployer เหรียญที่ถูก burn ออกไป มันจะขึ้นที่ บี เอส ซี Scan หมดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ แล้ว core system มันอยู่ที่ network ไม่ได้อยู่ที่ Web Access Finance นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เว็บล่มไปหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ส่งผลอะไรเลยนะครับกับตัวเหรียญเพราะเหรียญอยู่บน Blockchain Explorer ใครเข้าใจยกมือขึ้น เพราะฉะนั้น Smart Contract เราไม่ได้ทำกับเว็บนะครับ เราทำกับ Blockchain Explorer แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ Smart Contract เราทำกับเว็บ แปลว่าอันนั้นเนี่ยเขาเอาตัวเลขบนเว็บมา run ให้เรา Blockchain Explorer ไม่รู้เรื่องด้วย เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการ stamp activity เกิดขึ้นบน Blockchain Explorer พอ Blockchain Explorer ไม่มีการถูกสแตมป์ข้อมูลว่ามันเคยเกิดขึ้นเนี่ย การทำงาน proof of stake proof of work proof of authority proof of stake authority ต่างๆ ก็จะไม่มีการทำงาน เพราะฉะนั้นธุรกรรมก็ไม่ได้รับการ confirm ธุรกรรมที่ไม่ได้รับ confirm ก็ไม่ถูกสแตมป์ก็จะล่องหนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโดนหลอกไหมดูได้ตั้งแต่เริ่มเลยครับ ถ้ามันถูกสแตมป์บน Blockchain Explorer ว่าโอเค พวกคุณทำฟาร์ม ที่จะได้ reward เท่านี้เปอร์เซ็นต์เหรียญจะต้องไปอยู่ใน pool ของฟาร์มถูกไหมเพื่อที่จะ gen เหรียญขึ้นมา หลังจากนั้นพอคุณ withdraw เหรียญจะต้องหายจากฟาร์ม มาเข้า wallet คุณถูกไหมตามเงื่อนไขของ contract ที่ทำไว้ ถ้าไม่ได้ตามนั้น แปลว่าคุณไม่ได้ทำ smart contract คุณทำ contract เฉยๆกับเว็บไซต์นั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างระหว่าง smart contract กับการทำธุรกรรมบนเว็บไซต์ทั่วๆไป เพราะการทำ smart contract คือการทำร่วมกันบน network ทั้ง network ไม่ว่าจากเว็บไหนในโลกก็ตามแต่จะเข้าไปที่ network ของ Blockchain Explorer ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดคุณทำกับเว็บไซต์ Explorer ไม่รู้เรื่องด้วย เท่ากับว่าคุณก็ทำธุรกรรมกับบริษัทนั้นๆ เว็บไซต์นั้นๆ เว็บไซต์มีไว้แค่เป็นหน้ากากที่จะบอกคุณง่าย ๆว่าค่า penalty การ burn นู่นนี่นั่นเพื่อมาโชว์ให้คุณเห็นตัวเลข ดึงตัวเลขเข้ามาเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงพอคุณไปอ่าน smart contract คุณอ่านไม่รู้เรื่องอยู่แล้วถูกป่ะ มันก็เลยต้องสรุปมาเป็น contract ให้คุณได้เห็นเป็นเป็นเป็นกล่องเป็นกล่องเป็นบล็อกบล็อกนะครับ ทีม dev ทำให้ ตอนนี้เห็นว่ามีปัญหาในการดึงข้อมูลจาก บี เอส ซี Scan เข้ามาโชว์แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยว contract ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเกิดใครอยาก unstake ฟาร์มครบอายุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานแล้วกัน ทีมงานทำคลิปวิธีการ unstake ผ่าน Blockchain Explorer ให้ผมสักอันหนึ่งนะครับ ให้ dev ทำมานะ เป็น how to unstake จาก Blockchain Explorer จะได้เป็นความรู้ด้วย แล้วเดี๋ยวส่งไปตามกลุ่มต่างๆ แล้วก็เข้าไปดูกันเนาะเพื่อจะไปลองทำผ่าน บี เอส ซี scan dot com กันดู ซึ่งมันก็จะทำให้เราดูแบบเหนือขึ้นมาว่าแบบเอ้ยเราเหมือน dev เลย เรามีการวางโค้ดนั่นนี่นู่น มีการไปกดเชื่อมเอ่อ MetaMask หรือว่า Trust Wallet กับ บี เอส ซี Scan Network หลังจากนั้นไปสั่งโค้ด ศูนย์ หนึ่ง มีคำสั่งต่างๆ โอ้โห กว่าจะออกมาได้เป็นเหรียญ คุณก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย เรา expert ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ ถ้าใครอยากทำสนุกๆ เดี๋ยวให้ทีม dev ทำวิดีโอไว้ให้นะครับ แล้วก็พวกคุณลองไปทำกันดูนะครับ วิธีการ stake unstake โดยใช้ Blockchain Explorer โดยตรง ซึ่งจริงๆ แล้วไม่จำเป็นจะต้องทำฟาร์มบน Access Finance นะ ไปทำฟาร์มบน บี เอส ซี Scan ได้เลยรู้ใช่ปะไม่เคยรู้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆ แล้วเวลามีใครเหรียญไหนเปิดฟาร์มเหรียญไหนเปิดกิจกรรมที่เป็น Smart Contract เราสามารถเข้าไปที่ etherscan dot io bscan bscscan dot com หรือ Explorer ของ Network ต่างๆ เพื่อทำธุรกรรมบน Blockchain Network ได้เลยโดยตรง โดยไม่ต้องผ่านเว็บไซต์ แค่มันยากนิดหน่อยเท่านั้นเอง มันดูแบบไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่เป็นมิตร ยู เอ็กซ์ ยู ไอ User Experience กับ User ต่างๆ มันไม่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 ทำให้ให้ให้พวกคุณรู้สึกใช้งานง่ายเท่านั้นเอง มันเหมาะกับโปรแกรมเมอร์นะครับนะฮะ
Audio Jungle.